ฉันได้ชุดแล้วนะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาทำงานให้วันแรกนะ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันทำได้แน่นอน นี่คุณตบฉันทำไมเนี่ย
หน้าด้าน นี่ฉันเห็นนะว่าเธอกำลังจะทำอะไรน่ะ
แล้วฉันทำอะไร คุณบ้าปะเนี่ย
นี่มันรถของท่านประธานบริษัท แกไม่ยุ่งยากอะไรตรงนี้
นี่มันรถของ
ชุดแม่บ้าน นี่มันสมัครงานเป็นแม่บ้านสินะ ถึงได้ชุดมาแบบนี้ สงสัยฉันคงต้องไปแจ้งฝ่าย เอช อาร์ ให้ไล่พนักงานใหม่คนนี้ออก แม่บ้านกระจอก
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม จะทำอะไร นี่ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการของที่นี่ และเป็นพนักงานคนโปรดของท่านประธานบริษัท ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นอยู่กับใคร สวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปตอนนี้เลยครับ ครับ จะเจอดีแน่
อะไรของมันวะ พนักงานคนโปรดงั้นเหรอ
สวัสดีครับท่านประธาน
แม่บ้าน
แม่บ้าน
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่แก แกมาขับรถของท่านประธานได้ยังไงเนี่ย แกเป็นแค่แม่บ้านไม่ใช่หรือไง แล้วท่านประธานล่ะ ท่านประธานอยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
ท่านประธาน ทำไมอยู่ดีๆแม่บ้านคนนี้ถึงมาขับรถของท่านประธานล่ะครับ ท่านประธานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้นบอกผมได้นะครับ ผมจะได้ดูแลท่านประธานอย่างดีเลย
ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องห่วงหรอก
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เอาสิ นี่แม่บ้านที่บ้านฉันเองอ่ะ เขาอยากมาทำงานด้วย ฉันก็เลยให้เขามาทำงานที่นี่ แล้วก็ให้เขาขับรถมาทำงานพร้อมกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
งั้นฉันฝากนายเอารถไปเก็บให้ทีนะ
เอาล่ะ ท่านประธานกล้าให้แม่บ้านขับรถมาขนาดเนี้ย ฉันว่าไม่ธรรมดา
สงสัยตำแหน่งพนักงานคนโปรดเนี่ยคงไม่ใช่ผู้จัดการแล้วล่ะ
นี่นินทาอะไรกัน ฉันได้ยินนะ แล้วไม่มีงานมีการทำกันหรือไง ทำไมยังไม่ไปทำอีก
ก็ผู้จัดการลากผู้ฉัน มารับท่านประธานไม่ใช่เหรอคะ
นี่ ยังจะมาเถียงอีก ไป
จะมาแย่งตำแหน่งพนักงานคนโปรดไปจากฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ แกเตรียมหางานใหม่ได้เลย
ปล่อยนะคะ
ไม่ปล่อย ทำไมฉันต้องปล่อยด้วย
คุณเห็นไหมเนี่ยว่าฉันถูพื้นอยู่จะมากวนฉันทำไมเนี่ย
ทำความสะอาดรองเท้าให้ฉัน
ขอโทษนะคะ ฉันมีหน้าที่ทำความสะอาดห้อง ไม่ได้มีหน้าที่ทำความสะอาดรองเท้าของคุณ ถ้ารองเท้าของคุณมันสกปรกมากเนี่ยทำไมไม่ส่งร้านล่ะคะ
เป็นแค่แม่บ้านนะอย่ามายอกย้อน เจ้านายสั่งอะไรก็ต้องทำ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ฉันเป็นแม่บ้านส่วนตัวของท่านประธาน ไม่ได้เป็นแม่บ้านสาธารณะของบริษัท เอาเท้าของคุณออกไปด้วย ถ้าไม่เอาออกเนี่ย
นี่เธอ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับท่านประธาน พอดีผมเห็นแม่บ้านคนนี้ทำความสะอาดอยู่นะครับ ผมก็เลยเข้ามาช่วยนะ
อ๋อ แล้วไป อ่ะ ฉันแค่จะมาบอกว่าเดี๋ยวบ่ายเนี่ยฉันจะออกไปคุยกับลูกค้าข้างนอกนะ
ให้ผมไปด้วยไหมครับ เดี๋ยวผมขับรถให้ท่านประธานเอง
ไม่เป็นไร ไม่ต้องหรอก อยู่บริษัทไปนี่แหละ เดี๋ยวฉันให้วิกกี้อ่ะขับไปส่ง แล้วค่อยขับกลับมาทำงาน
อะไรนะครับ
เอาเป็นว่าตามนี้นะ
อืมอร่อยวะ
เต็มที่เลยพี่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมห้องท่านประธานอยู่ในสภาพเนี้ย แล้วคุณเอาใครเข้ามาเนี่ย
เนี่ยน่ะเหรอ พี่ชายฉันเอง เขามาจากต่างจังหวัดนะ แล้วเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะ
แล้วคุณเอาเขาเข้ามาได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะเอาเขามาไม่ได้ ฉันเป็นใคร พนักงานคนโปรดไง ส่วนเธอน่ะ มีหน้าที่ทำความสะอาดห้องนี้นี่ ก็ทำสิ เดี๋ยวท่านประธานกลับมาเขาจะว่าเธอได้
นี่คุณวางมันลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรแค่ดูเฉยๆเองจะทำตัวขี้งกไปหน่อยเลย โห คัทตรงนี้มีไวน์ด้วยว่ะ น้องรักฉันขอได้ไหมวะ
เอามาดิพี่
เดี๋ยวเลย
คุณไวน์ขวดเนี่ยมันราคาแพงมากเลยนะคุณจะออกมาโดยพลการแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยหยุดบ่นสักทีน่ารำคาญ แค่ไวน์ขวดเดียวฉันมีปัญญาจ่าย เธอเหอะ เงินเดือนแม่บ้านพอยาไส้แล้วเหรอถึงกล้าสั่งมาสอนฉัน ชนกันหน่อยพี่นานๆเจอกันที
นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมสภาพห้องของฉันมันเละขนาดนี้
เออ ก็คือ
ก็วิกกี้น่ะสิครับ เอาใครก็ไม่รู้เข้ามานั่งในห้องของคุณนุ่นตอนที่คุณนุ่นไม่อยู่ แล้วก็เอาข้าวของพวกนี้เข้ามากินจนห้องคุณนุ่นเละเทะแบบนี้ครับ
ฉันไม่ได้ทำนะคะ นี่มันพี่ชายคุณที่กลับมาจากต่างจังหวัดไม่ใช่หรอ
พี่ชายอะไรคนของเธอต่างหาก นี่หยิบมาใส่ร้ายฉันนะ
ฉันเปล่านะคะ
นี่วิกกี้เธอกล้ามากนะที่ทำแบบเนี้ย
ท่านประธานอย่าไปเชื่อนะคะนี่ไม่ใช่คนของฉันจริงๆ
ถ้าไม่ใช่คนของเธอแล้วจะเป็นใคร ห้องนี้ก็มีเธอทำความสะอาดอยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ คุณนุ่นครับ คุณนุ่นต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเลยนะครับแบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วครับดูสิแอบเอาขวดไวน์ที่ราคาแพงมากของคุณนุ่นออกมากินด้วยนะครับ
ให้คนมาลากผู้ชายคนนี้ออกไป ส่วนเธอออกไปด้วย
อะไรนะ
โอ๊ย อะไรวะ โอ๊ย กูจะนอนอย่ามายุ่ง
เอาคนของคุณออกไปแล้วก็เก็บข้าวของออกไปด้วย
ไม่ต้องเว้ยเดี๋ยวกูไปเอง
ไม่ได้ยินที่คุณนุ่นพูดหรือไง ออกไปสิ คนของเธอไปนู่นแล้ว
ฉันหมายถึงคุณ คุณทัศน์
อะไรนะครับ หมายความว่ายังไงอ่ะ เย็นแม่บ้านนี่มันเป็นคนเอาไอ้ขี้เมานั้นเข้ามาในห้องท่านประธานนะครับ
นี่คุณคิดว่าฉันโง่มากนะหรือไงถึงไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะวิกกี้อ่ะไม่มีญาติเสเพขี้เมาแบบนั้น
ท่านประธานจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับแม่บ้านระดับล่างอย่างมันน่ะจะคบกับคนแบบนั้นก็คงไม่แปลกหรอกครับ นี่หน้ามืดตามัวถึงขั้นไม่เชื่อผมแล้วเหรอครับ ให้มันขับรถหรูมาทำงานแถมยังเชื่อทุกอย่างที่มันพูดอีกแบบนี้ลูกน้องเขาจะไปพูดได้นะครับว่าประธานน่ะเชื่อแม่บ้าน
เขาไม่ใช่แม่บ้าน
แล้วมันเป็นใครล่ะครับ
เขาเป็นน้องสาวของฉัน
น้องสาว เป็นไปได้ยังไงอ่ะท่านประธานเอาน้องสาวมาเป็นแม่บ้านเนี่ยนะ
ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ฉันจะให้ใครมาทำอะไรอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันวิกกี้เนี่ยเขารู้ว่าฉันแพ้ฝุ่นง่ายเขาก็เลยอาสามาทำความสะอาดให้ฉัน แล้วช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่เขาปิดเทอม ทีเนี้ยจะเลิกแก้ตัวได้หรือยัง
ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษจริงๆเรื่องทั้งหมดผมเข้าใจผิดไปเอง ผมขอโทษนะครับคุณวิกกี้ให้อภัยผมนะครับ
มันสายเกินไปแล้วค่ะคุณทัศน์ฉันไล่คุณออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับให้ผมทำอะไรผมก็ยอม
คนที่ดูถูกกดขี่ข่มเหงคนอื่นหน้าไหว้หลังหลอกแบบนายเนี่ยโดนแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
โอ๊ย
เนี่ยที่นายตบฉันเมื่อวาน
โอ๊ย
ส่วนเนี่ยที่นายทำห้องพี่สาวฉันพัง
ให้อภัยผมเถอะนะครับคุณวิกกี้อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
พี่นุ่นไม่ต้องไล่เขาออกแล้วค่ะ
จะดีเหรอวิกกี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากจริงๆ
ให้เขาทำงานใช้หนี้ค่าวายที่เขาของพี่ไปกินโดยที่ไม่ขออนุญาตก็พอ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำงานชดใช้ค่าวายก็ได้ครับ
เรารู้ไหมคะว่าค่าวายเนี่ยเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
สี่แสน ไปกันเถอะพี่นุ่น
โอ้ย โอ้ย ไอ้โง่เอ้ย ไอ้พี่ท็อป ไอ้พี่ชั่ว มึงกลับมาช่วยกูทำงานจ่ายค่าวายเดี๋ยวนี้เลยนะ